อาการ burnout เชื่อว่าหลายคนคงเคยประสบสิ่งนี้ด้วยตัวเองนะคะ บางทีมันทำงานแล้วมันเหนื่อย จากสิ่งที่เราเคยรักจากสิ่งที่เราเคยชอบ วันหนึ่งมันไม่ได้ชอบแล้วไม่ได้รักขนาดนั้นหรือไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาทำงานนั้นแล้วนะคะ จากที่เราไปเรียนฝั่งของพลังบำบัด energy healing ฝั่งของจิตวิทยาต่างๆนะคะ พบปัญหาได้2ทาง จริงๆจริงๆมีมากกว่านั้นแหละ แต่ว่าเอาภายใน3นาทีมีพูดแค่2ทางนี้ก่อน ทางแรกคือคุณคิดภาพนะว่าการทำงานมันคือไฟ มันคือพลังแบบไฟ มันคือพลังฝั่งผู้ชายใช่ไหมคะ แล้วพอเราใช้ไฟนั้นไปเรื่อยๆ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 สิ่งที่ประสบคือแทนที่เราจะใช้ไฟเนี่ยเพื่อทำงานอย่างเดียว แต่สุดท้ายนั้นนะไฟนั้นมันเผาตัวเองไปด้วย พอมันเผาตัวเองไปด้วยเกิดอะไรขึ้น ข้างในมันก็เหือด ข้างในมันก็แห้ง ข้างในมันก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยสามารถเกิดอาการ burn out ได้ เพราะทำงานหนักหรือว่าใช้แต่พลังงานของฝั่งผู้ชายฝั่งของหยางเนี่ยมากเกินไป ในขณะเดียวกันสาเหตุที่2ที่เกิดอาการ burn out ในบางครั้งอะค่ะ ลึกๆแล้วอะเราอาจจะต้องการฝั่งของความรักหรือความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักหรือว่าความสัมพันธ์ภายในครอบครัว แต่บังเอิญเราไม่สามารถที่จะได้รับการตอบสนองในฝั่งนั้น เราก็เลยจะหันเหตัวเราเนี่ยไปในทิศทางอื่น เช่น เอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มอยู่กับงาน เหมือนใจต้องการอย่างนี้ แต่ในเมื่อไม่ได้ใช่ไหมหรือมันมีกำแพงอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่ได้ เราก็เลยหันเหไปอีกฝั่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะได้สิ่งนี้ฉันจะได้ความรักความสัมพันธ์ ความสำคัญจากงาน เพราะฉะนั้นก็ทุ่ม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 เหมือนมันเดินไปผิดทางอะค่ะ พอผิดทางเสร็จปุ๊บ มันก็สามารถเกิดอาการ burn out ได้ใครที่ฟังอยู่ลอง recheck ดูนะคะว่ามาจาก2สาเหตุนี้หรือเปล่า หรือมาจากสาเหตุอื่นๆ ถ้าเรารู้ว่าเหตุมันมาจากอะไร เราจะได้ไปตามแก้ที่เหตุเพื่อผลลัพธ์ที่เราต้องการได้นะคะ เรียนรู้ไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันค่ะ